สวัสดีครับผม อยู่กับผมนะครับ วิน Spiritual Awakening Journey วันนี้เรามากันที่แหลมใหญ่นะครับผม ส่วนตรงนี้ที่ผมพามาในวันนี้เนี่ยจะเป็น ส่วนที่อยู่ปลายสุดนะครับ ของแหลมใหญ่ วันนี้ก็อากาศดีครับผม คลื่นลมไม่แรงนะครับ แล้วก็แดดก็ไม่แรงมากด้วย แต่ ครึ้มๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาที่ฝึกสมาธิกัน เป็นโขดหินซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แถวนี้ ไม่มีชายหาด บางเป็นป่า โอเค ผมว่าผมได้จุดฝึกสมาธิละ ครับผมก็เหมือนทุกครั้งนะครับ ก่อนนั่งสมาธิ เราก็มาเซต intention กันก่อนนะครับ ผม ขอฝึกสมาธิ ณ บริเวณนี้เพื่อเจริญปัญญา Healing และเคลียร์จักระของตนเอง พร้อมกับ Healing และเคลียร์จักระของ Mother Earth ไม่อนุญาตให้ใคร หรือสิ่งใดเข้ามารบกวนการฝึกสมาธิของผม ขอสิ่งดีงามสูงสุดโปรดช่วยคุ้มครองการฝึกสมาธิในครั้งนี้ของผมด้วย โอเค แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันครับผม ครับผมหลังจากนั่งสมาธิ ที่นี่แล้วนะครับผมก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆอีกประสบการณ์หนึ่งครับผม แล้วก็สัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่นะครับของธรรมชาติ และความรักที่สิ่งดีงามสูงสุดมีให้เราตลอดมานะครับ แล้วก็อีกความรู้สึกหนึ่งก็คือความรู้สึกร้อนนะครับ เหงื่อเม็ดเป้งๆเลยนะครับผม เป็นแชร์ประสบการณ์แล้วกันนะครับ ว่าเมื่อก่อนเนี่ย ผมก็เป็น คนคนหนึ่งนะครับที่ชอบ ตัดสิน นะครับ ตีความนะครับผม ตัดสินทั้ง ผู้อื่น แล้วก็ตัดสิน ทั้งตัวเองนะครับผม แต่พอได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนทาง จิตวิญญาณแล้วเนี่ย ก็ทำให้รู้ว่ามัน ไม่มีสิ่งใดถูกนะครับ ไม่มีสิ่งใดผิด นะครับ ไม่มี อะไรที่ ดีล้วน 100% แล้วก็ไม่มีอะไรที่ ไม่ดีล้วน 100% เช่นกันนะครับในความเป็นคน นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราพูดเนี่ย มันสอดคล้องกับความเป็นคนของเราไหมมันสอดคล้องกับสถานการณ์รอบๆตัวเราไหม นะครับ ครับเป็นกำลังใจให้นักเดินทางทางจิตวิญญาณ ท่านนะครับผม หนทางสายนี้ยาวไกลนะครับ แล้วพบกันกับการผจญภัยครั้งใหม่ของผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ